สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นของเครื่อง KAWAMA 6.5 New Model ติดตั้งปั๊ม 3 นิ้วนะครับ อันดับแรกทำการเติมน้ำมันเครื่องก่อนนะครับโดยการเปิดจุกน้ำมันเครื่องออกครับ จากนั้นเติมน้ำมันเครื่อง SAE 40 ที่ปริมาตร 0.6 ลิตรนะครับ หลังจากเติมเสร็จแล้วก็ปิดฝาให้แน่นครับ ลำดับต่อมา เราสามารถเติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์91 95 หรือ E20 ลงในถังน้ำมันในปริมาณ 3.6 ลิตรครับ ปิดฝากลับให้เรียบร้อยให้แน่นนะครับ ลำดับต่อมา ทำการเปิดกรอง อากาศครับเป็นกรองอากาศชนิดเปียก เติมน้ำมันเครื่อง SAE 40 ให้อยู่ในระดับ Oil Level นะครับ ลำดับต่อไปนะครับ จะเป็นการเตรียมปั๊มก่อนใช้งานครับ ขั้นตอนแรก เราจะต้องประกอบเซตปั๊มครับเข้าด้วยกันเซตข้อต่อปั๊มนะครับ และนำเซตข้อต่อปั๊มนั้นสวมเข้ากับท่อน้ำที่เราจะใช้ดูดน้ำนะครับ สวมเข้าไปให้แน่นนะครับ และจากนั้น รัด ขันเข็มขัดรัดให้แน่นครับ พอขันเข็มขัดรัดให้แน่นแล้ว เราจะทำการต่อปั๊มโดยการเราจะต้องสวมโอลิงลงไปที่ชุดข้อต่อปั๊มนะครับ ถ้าไม่มีโอลิงจะทำให้อากาศเข้าสู่ปั๊มและจะทำให้น้ำดูดไม่ขึ้นนะครับ เราต่อไปเราก็สวมข้อต่อปั๊มครับ จากนั้นขันให้แน่นนะครับ ต่อไปก็ เติมน้ำใส่ให้เต็มปั๊มนะครับ โดยผ่านทาง หัวปั๊มทางนี้ เติมน้ำให้เต็ม จากนั้นปิดให้แน่นครับ เท่านี้ปั๊มก็พร้อมใช้งานได้แล้วครับ หลังจากที่เราเตรียมความพร้อมของเครื่องยนต์เรียบร้อยแล้วและเราเตรียมความพร้อมของปั๊มแล้ว ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการสตาร์ทเครื่องยนต์ครับ ขั้นตอนแรก ทำการเปิดสวิตช์เครื่องยนต์ครับ ขั้นตอนต่อไปเร่งคันเร่งเล็กน้อย เปิดโช้คครับ และเปิดก๊อกน้ำมัน จากนั้น ดึง recoil สตาร์ทครับ หลังจากเครื่องได้ทำการสตาร์ทเสร็จแล้ว เราต้องทำการปิดโช้คครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จ ครับ ทั้งหมดนี้คือขั้นตอนการใช้งานเบื้องต้นของเครื่อง KAWAMA 6.5 New Model ติดตั้งปั๊ม 3 นิ้ว ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ